ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม Mazda TT ศรีสะเกษวันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับมาตามหารถ Mazda BT-50 นะส่งมาขัดเคลือบสีนะครับอยู่ประดับยนต์นะครับ คนนี้นะครับเป็นคนดูแลในส่วนของประดับยนต์นะครับของ Mazda TT เราเจนิดนั่นเอง สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ อยากได้กล้องบันทึกอยากติดฟิล์มนะครับมีหลายค่ายหลายแบรนด์มากๆนะครับก็มาติดต่อพี่เขาได้นะครับตรงนี้เลย ผมสีทองทองนะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
เรื่อย
ลูกค้ามีมาเรื่อยๆนะครับทุกวันเต็มเลยห้องขัดเคลือบสีนะครับเต็มวันนี้เลยได้ไปขัดห้อง ส่งมอบนี่ มีเจ้าหน้าที่นะครับธุรการคนนั้นนะครับดูแล เราไปตามหารถพร้อมกัน ห้องขัดเคลือบแก้วนะครับเต็มเลยต้องมาทำห้องส่งมอบรถใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่พี่เอทำถึงไหนแล้วนะครับมาดูกัน อันนั้นแอน เปิดประตูเข้าไปนะครับ
แม่ยังมา
โอ้โหเสียง
ทางไปกันให้อายพ่อเก่าเจ้าสวงจริงแต่อายได้สวงต่างดาวที่จะปวดโลกขาว
ก็ ขัดเคลือบเสร็จไป
เทียบเขาบ่ได้
80% แล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้
สีดำเงา
ยบ่ดี
มาดูบรรยากาศกันนะครับ สีดำทูแบ็ก กระบะไลเนอร์นะครับใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับกันชนท้ายตัวนี้เป็นแบบ2 สเต็ปนะครับมาจากโรงงานรุ่น C ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ เงามากนะครับท่านผู้ชมขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ มาดูความเรียบร้อยกันหน่อย เสียงดังไหมเนาะ นะครับ ด้านหลังนะครับ ขัดเคลือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ รุ่น C นะครับจะไม่มีบันไดข้างคันนี้นะครับคือติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำ บันไดเหล็กนะแบบนี้ ถ้าแบบทรงโรงงานนะครับจะเป็นสีเงินแล้วก็พื้นสีดำ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็เบาะแคปนะครับใส่ให้ลูกค้าแล้วนี่เบาะแคป เพดานนะครับเป็นสีครีม นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับรับสายวางสายได้นะครับจอวิทยุแบบ2เลนนะครับท่านผู้ชม เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่กุญแจรีโมท นะครับ กระจกพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นบุหนังสีดำตัวนี้เป็นไฟเบอร์ดำเลย ครับท่านผู้ชม ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็มาเยี่ยมเยียนดู ห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ครับ มาดู ด้านหน้าก็ขัดไปแล้วขอป้ายทะเบียนนะครับใส่ให้ลูกค้าแล้วแต่ว่า ยังไม่ใส่ ป้ายแดงนะครับ รุ่น C นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน โลโก้ Mazda ดูรอบคัน ก็ขัด ด้านในนะครับ ดูฝั่งนี้กันหน่อย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ มาดูความเรียบร้อยนะครับ กระบะตัวนี้นะครับไลเนอร์เราหมดนะครับทางศูนย์เราเลยไปซื้อของอีซูมาใส่ เข้าพอดีเป๊ะเลยนะครับขนาดเดียวกันเลยกับอีซูนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านบน ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับไม่ใช่โครเมียมแต่ว่าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับไม่กี่บาทของประดับยนต์ เงามากนะครับท่านผู้ชม รถนะครับก็ตกแต่งไป 80% แล้วนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักนะครับทุกๆท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้องวาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพบ่าวธงเมืองศรีนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ